And this is the performance of the Honor Thai Betta Fish. เอาละค่ะ ความสวยงามใต้ท้องทะเลไทยนะคะ ผ่านการแสดงโชว์ชุดนี้ค่ะ The showcase of the grace and beauty underwater with the honoring Thai betta fish, the betta fish, Thailand's national aquatic animal.
บรรยากาศรอบนอกนะครับ
ค่ะ แล้วขบวนต่อจากนี้นะคะ ขบวนที่ 6 นะคะ จะเป็นขบวนมหรสพวิถีลีลาสยามค่ะ ที่กำลังต่อคิวเข้ามานะคะ
บ่าวไทยสิพาพี่น้องเลาะรอบนอกนะครับ โอ้ ข้างนอกก็แบบเยอะนะครับ ต่างชาติเยอะนะครับ วัดพระแก้วสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามมาก กลางคืนนี่ โอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่แหละครับ สงกรานต์ประเทศไทยเนาะครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวนี้ทั่วโลกเลยนะครับ มาเที่ยวประเทศไทย คนนี่แน่นมากเลย คนเยอะมากเลยนะครับ สวยงามบ่พี่น้อง วัดพระแก้วเนาะ บรรยากาศตอนกลางคืนนะ ครับ ถนนรอบนอกนี่คือไม่ได้ให้รถ วิ่งนะครับไม่ได้ให้รถสัญจรนะครับเพราะว่าประชาชนที่เข้า มาในงานเยอะ เนาะ ก็เลย ปิดตายไปเลย มีแค่รถ เจ้าหน้าที่นะครับ รักษาความปลอดภัย ภายในงาน ใส่มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเนาะครับบรรยากาศตอนกลางคืน อยู่ที่ ท้องสนามหลวงเนาะครับ ตรงข้ามวัดพระแก้วนะครับ ก็ มาตรงนี้ก็จะมี รถสองแถวนะครับ ก็จะมีรถสองแถว รับส่งนะครับ รับส่งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนไทยนะครับที่มาเที่ยวงานอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ พี่น้อง โซนนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับกรุงเทพมหานครเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่สีลมนะครับสงกรานต์ นี่แหละครับ รถสองแถวนะครับ มีรถสองแถวรับส่งนะครับ เต็มรถเลย <coughs> ส่วนใครอยากจะเดินก็เดินได้นะครับเพราะว่าอากาศไม่ร้อนนะครับอากาศตอนกลางคืนก็ เดินไปเรื่อยๆเนาะ ดูนะพี่น้อง ผมจะถ่ายดู สวยงามวัดพระแก้วนะครับ บรรยากาศใกล้ที่2 ทุ่มก็ยังมี ประชาชนเนาะครับ ทยอยเข้ามาที่ท้องสนามหลวง เยอะมากเลย ก็ส่วนมากก็จะมี ประชาชนนะครับ ที่กำลังเดินไปนะครับกำลังเดินเข้าไปที่ท้องสนามหลวงนะครับไม่ได้เดินกลับนะแต่เดินไปนะเยอะมากเลยโซนนู้นนะฝั่งนู้นนะครับตรงข้าม แต่ละคนอาวุธครบมือนะครับ ถุงกันน้ำปืนฉีดน้ำนะครับ เข้าไปข้างในเพราะว่าอยู่ข้างใน อยู่ข้างในท้องสนามหลวงจะมีเวที เยอะมากเลยนะครับ มีศิลปินที่ คนไทยวัยรุ่นคนไทยชื่นชอบนะครับมาหลายเด้อพี่น้อง ส่วนหน้าเวที ผมก็เข้าไป บ่ถึงนะครับคนมันหลาย คนเยอะนะครับ หลั่งไหลกันมาแบบทุกสารทิศเลยนะครับ ไทยจีนฝรั่งนะครับนักท่องเที่ยว ทั่วโลกเลย บ่รู้ว่าประเทศไหนบ้างนะครับ รถสองแถวนี่วิ่งแบบต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่า ยังมี นักท่องเที่ยวที่ ไปเล่นน้ำสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวงยัง แน่นอยู่เลยนะครับก็ มีทั้งเดินมีทั้งนั่งรถเพราะว่ารถฟรีนะครับ รถสองแถวฟรีนะครับ นี่ผม พาพี่น้อง เดินสวนกลับมาทั้งทีเนาะครับทางไอ้ วัดโพนะครับวัดโพท่าเตียนเนาะ ก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับรักษาความ ปลอดภัยทุกจุดเลยนะครับ พี่น้องคิดเบิงขนาดบรรยากาศใกล้ที่2 ทุ่มนะครับดูก็ยังมีคน หลั่งไหลกันเข้ามาเนาะ อีหลี ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยก็สิจบไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับ